สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวง 1-15 ธันวาคม 2566 ของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี มาดูกันว่า 1-15 ธันวาคม 2566 เนาะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี จะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง วันนี้มีไพ่สองสำรับเลยนะ เดี๋ยวจะดู2สำรับปนกันไปเลยนะคะ มาดูกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างข่าวดีสิ่งดีๆอะไรดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนาะ1-15 ธันวาคมนะสุ่มหยิบมาอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอะ หยินหยางก็มานะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ดูเหมือนกับว่าพลังงานดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบอะไรจะเกิดขึ้นโอ้ย เหนือความคาดหมายแสดงว่าจะมีเซอร์ไพรส์มีข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคนนะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี อะไรอีกอะไรอีกจะเกิดขึ้นกับคุณสุ่มหยิบมาหน่อยโอ้โห ชีวิตดูเหมือนกับว่ามีโอกาสว่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรบางสิ่งบางอย่างขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบโอ้โห ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูเอ็นดูนะเป็นที่รักของใครหลายๆคนมีคนลุมล้อมลุมรักใบสุดท้ายอะไรเอ่ยโอ้โห ชีวิตกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นโอ้โห คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะต้องบอกเลย 1-15 ธันวาคม 2516 นะเป็นช่วงชีวิตที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นขาขึ้นหมุนเวียนไปสู่จุดที่ดีขึ้นแบบเหนือความคาดหมายแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รักเป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคนด้วยนะดูเหมือนกับว่าดวงเด่นดวงมีสง่าดวงมีราศีอาจจะมีคนอิจฉานะอาจจะมีคนหมั่นไส้เยอะเนื่องจากมีความโดดเด่นมีออร่ามีราศีในตัวมาก ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะถ้าเป็นในเรื่องของการงานต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณน่าจะเจริญเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานถ้าหางานอยู่อยู่ๆคุณก็ได้งานแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันถ้าทำงานอยู่อาจจะอยู่ๆได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โบนัสนะหรือได้ประเมิน A บวก A++ นะได้เจริญเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ็นดูบริวารจะดีส่งเสริมสนับสนุนผลักดันส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จนะคะส่วนถ้าเกิดว่า เป็นในเรื่องของการเรียนมีโอกาสเรียนจบสอบผ่านสอบได้แบบไม่คาดฝัน ช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเหนื่อยติดติดขัดขัดหลายๆสิ่งหลายอย่างแต่ 1-15 ธันวาคมคุณอาจจะอยู่ๆก็ทำเสร็จซะงั้นนะวิทยานิพนธ์ทีสิทธิ์อะไรต่างๆอยู่ๆก็เสร็จซะงั้นนะมีโอกาสผ่านพ้นการปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆไปได้ด้วยดีจนเรียนจบสอบผ่านสอบได้ประสบความสำเร็จนะแล้วก็ต้องบอกว่า สิ่งที่สำคัญคือต้องเอาชนะกิเลสในตัวเองให้ได้ คนที่เกิดในวันพฤหัสนะ จะประสบความสำเร็จแน่นอนใน 1-15 ธันวาคมนี้แค่เอาชนะกิเลสในตัวเองให้ได้ บางครั้งความขี้เกียจอาจจะครอบงำนะส่งผลทั้งเรื่องของการเรียนการงานธุรกิจอะไรต่างๆ ก็เลยอาจจะล่าช้า แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาชนะความขี้เกียจของตัวเองได้ต้องบอกเลย งานก็รุ่ง เรียนก็รุ่ง ธุรกิจก็โรดรุ่งรุ่งเรือง นะ ในเรื่องของธุรกิจนะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าจะมีผลประกอบการหรือว่าได้รับผลประโยชน์แบบเยอะอย่างมหาศาลแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ใครทำโซเชียลต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าจะโด่งดังแบบไม่ทันตั้งตัว มีโอกาสโด่งดังแบบไม่ทันตั้งตัว มีโอกาสเด่นดังแบบไม่ทันตั้งตัวนะมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตชีวิตหมุนขึ้นนะชีวิตขาขึ้นนะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีต้องบอกเลยชีวิตขาขึ้นชีวิตหมุนขึ้นไปสู่จุดที่ดีขึ้น ในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยเงินไหลไหลมาเทมาเงินไหลกองทองไหลมายิ่งทำยิ่งมายิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งได้มีโอกาสมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้อะนะส่วนในเรื่องของความรักนะถ้าโสดอยู่มีคนใหม่ๆเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอาจจะเจอกันผ่านโซเชียลอาจจะเป็นคนเก่าๆใครเก่าๆหรือคนต่างวัยคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้เลือกเพิ่มเติมอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่านะสำหรับคนที่โสดและคนสถานะไม่ชัดเจนอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าเท่านั้นเอง ส่วนถ้างอนกันอยู่นะต้องบอกเลยนะโอกาสจะดีกันมีแต่ต้องบอกว่าตัวคุณก็ต้องเปิดใจให้เขาด้วยนะถ้าเกิดคุณเปิดใจพร้อมที่จะพูดคุยสื่อสารปรับจูนทำความเข้าใจมีโอกาสกลับมาดีกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังมีฟอร์มนะยังมีฟอร์มอยู่ต้องบอกเลยว่ามันก็อาจจะล่าช้าไปอีกนะแต่มันมีโอกาสที่จะได้ดีกันแล้วแต่ต้อง เขาเรียกว่าเปิดใจเยอะๆอาจจะเป็นลักษณะนี้ส่วนถ้าเกิดว่าเขายังไม่เปิดใจก็ต้องบอกว่าถ้าเราสดใสล่าเริงไปเดี๋ยวเขาก็เปิดใจเองแหละเนาะนะคะส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วแล้วความสัมพันธ์ก็ดีอยู่นะดูจากช่วงเวลานี้ happy มีความสุขมีโอกาสมีลูกนะจ๊ะ หวังมีลูกได้ลูกแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะอยู่ๆก็มีลูกแบบปุบปับฉับพลันเนอะนะมีลูกแบบเซอร์ไพรส์ได้เป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี 1-15 ธันวาคมนี้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นนะ ใครรักคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย